การพิจารณาการตัดสินใจหลายหลายอย่างหลายๆเรื่อง เราคิดว่าเราใช้สติในการคิดพิจารณา เราใช้จิตสำนึกในการพิจารณาถูกผิด แต่จริงๆอ่ะ หลายๆเรื่องอ่ะ เราได้ตัดสินใจโดยที่เราอ่ะ ไม่รู้ตัวเลยว่า จิตใต้สำนึกมันสั่งเรา มันจะบงการชีวิตเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว สวัสดีครับ ผมอนุชาจันทร์คลายชาญนะครับ เจอกันในวันนี้เนี่ย จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับจิตใต้สำนึก นักจิตวิทยาบอกว่า ในขณะที่เรากำลังจะหลับหรือก่อนนอนที่เราเตรียมตัวจะนอนเนี่ย จิตใต้สำนึกมันเปิด จิตใต้สำนึกมันเปิด แล้ว ถ้าเราคิด ถ้าเราคิดเนี่ย ความคิดและภาพความรู้สึกเนี่ย มันอาจจะหลุดเข้าไปในจิตใต้สำนึกเราก็ได้ คือจริงๆเรามีวัตถุ เราตั้งใจว่าเราอยากให้ไอ้ความคิดความรู้สึกเนี่ยเข้าไปในจิตใต้สำนึก เพราะจิตใต้สำนึกแหละ มันจะบงการชีวิตเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว นักจิตวิทยาบอกไว้นะว่าวันทั้งวัน ความคิดอ่านของเราจริงๆอ่ะไม่ใช่มาจากจิตสำนึกหรอกนะ มันมาจากจิตใต้สำนึก การพิจารณาการตัดสินใจหลายหลายอย่างหลายๆเรื่อง เราคิดว่าเราใช้สติในการคิดพิจารณา เราใช้จิตสำนึกในการพิจารณาถูกผิด แต่จริงๆอ่ะ หลายๆเรื่องอ่ะ เราได้ตัดสินใจโดยที่เราอ่ะ ไม่รู้ตัวเลยว่า จิตใต้สำนึกมันสั่งเรา เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของจิตใต้สำนึกนะ เขาบอกว่า เขายกตัวอย่างนะว่าการที่หลายๆครั้งที่คนเราทำสิ่งใดแล้ว คิดว่าตัวเองใช้จิตสำนึก ในการคิดตัดสินใจในการพิจารณาแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ ตัวเองอ่ะกำลังใช้จิตใต้สำนึกอยู่ อย่างเช่น เวลาเรากินอาหารแล้วอาหารเราเหลือ ถ้าคนที่กำลังดูแลสุขภาพ หรือคนทั่วๆไปก็ตามแต่ มันมีอาหารที่ค้างเออมันมีอาหารที่ค้างเมื่อวันก่อนเนี่ย เรารู้สึกว่า ถ้าดูไปแล้วเนี่ยถ้าอาหารที่ค้างคืนนะมันมีโอกาสเสีย เออมันมีโอกาสเสีย ถ้าลองชิมแล้วมันมี กลิ่นมันมีรสนิดหน่อยเนี่ย ถ้ามันมีโอกาสเสียเนี่ยเราควรต้องทิ้ง แต่หลายๆคนเนี่ยไม่ทิ้งหรอก อ่าด้วยคิดว่าเฮ้ยนิดเดียว ภูมิต้านทานมี ก็กิน พอกินคราวนี้ มันสมเหตุสมผลไหมว่า เรากินเพื่อสุขภาพหรือกินเพื่อทำลายสุขภาพแต่เราคิดแล้วล่ะว่า มันกินนิดเดียวอ่ะกินมันมีนิดเดียวอ่ะแกง แกงถ้วยนี้ซุปถ้วยนี้กินมันมีนิดเดียวรสชาติมันก็เปลี่ยนแค่นิดเดียวเอง ไม่น่าเสีย เนี่ยไอ้คำว่าไม่น่าเสียเนี่ย เราคิดว่า เรา คิดพิจารณาด้วย จิตสำนึก ด้วยสติปัญญา แต่จริงๆอ่ะมันมาจาก ภูมิภูมิหลังของเรา ซึ่ง ผมกำลังจะบอกว่ามันมาจาก จิตใต้สำนึกอ่ะ มันให้เราแต่มันมันให้เราตัดสินใจว่า กิน เออกินได้ แต่ที่ไหนได้ ก็ของเสียก็คือเสีย ใช่ไหมล่ะคนก็ท้องเสียก็รู้ว่าของเสียจะจะกินใช่ไหมก็ท้องเสีย เออ คือ จิตใต้สำนึกอ่ะถ้าจะว่าไปมันบงการเราเลยนะ มันบงการชีวิตเราเลยโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วจิตใต้สำนึกมันมาจากอะไร เริ่มต้นมันก็มาจากความคิดนี่แหละ คิดบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็เลยกลายเป็นนิสัย อ่ายิ่งเราทำบ่อยๆอ่ะ โอกาสที่จิตใต้สำนึก ในสมองมันจะเปิดเนี่ยมันก็เข้าไปได้ไอ้ตัวนี้แหละมันจะกลายเป็นพฤติกรรมของเรา ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ เป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้าใครที่ดูผ่านช่องทาง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเพียงแต่หวังว่าอยากให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะชีวิตที่ดีต้องมีวิถีที่ใช่ ผมอนุชาจันทร์คลายชาญครับ แหมรีเฟล็ก น่าจะมีคน ดูแต่ว่ายังไม่ส่ง คำถามมาไม่เป็นไรนะ โอเคแล้วเจอกันใน คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาสิ่งละอันพันละน้อย